ครับ วันนี้เอาหลวงปู่ฮกนะครับ หลวงปู่ฮก แบ่งปันให้พี่ๆน้องๆนะครับ หลวงปู่ฮกจังหวัดชลบุรี จังหวัดชลบุรีอำเภอบ้านบึงนะครับ นี่ หลวงปู่ฮกนะครับ สวยๆไม่ทราบปีนะครับพระเก่านะครับ เป็นเหมาพระบ้านมาครับ เหมามาแล้วก็มาแบ่งปันครับ เหมามาหลายองค์ครับ ก็มีหลวงปู่โอติดหลวงปู่โฮติดมาองค์นึงครับ เป็นแบบ เหรียญแบบลงยาครับ เบอร์อยู่ที่500 บาทครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ500 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ ครับ ใครชอบหลวงปู่ฮกนะครับ หลวงปู่ฮก อยู่บ้านบึงชลบุรีนี่เองครับ500 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับ โทรได้เลยครับ ใครชอบหลวงปู่ฮกนะครับ เหรียญลงยานะครับ พระเหมาบ้านมานะครับ พระบ้านครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้หน่อยนะครับ จะขอบคุณอย่างมากเลยครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ